การเวลาของชีวิตของเราเนี่ยนะมันมันมีไม่มาก ระยะเวลาของชีวิตกำหนดที่เขากำหนดเอาไว้ ก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์แปดสิบปีนี่ เป็นอย่างสูงแล้ว ชีวิตของเราที่จะใช้ได้จะทำงานได้ใช้ประโยชน์ได้ แต่อายุแปดสิบขึ้นไปแล้วก็สภาพก็จะเหมือนเด็ก เหมือนเด็ก ถ้าจะดูแลคนอายุแปดสิบขึ้นไปดูแลผู้สูงอายุ หรือว่าจริงจะสอนทั้งอ่านทั้งทำเลยสอนในการฝึกการหัดต้องสอนมันเด็ก เด็กน้อยนะ สอนมันเด็กที่มันได้เดียงสา ในลักษณะนั้น จะไปจะไปพูดแบบสอนผู้ใหญ่เนี่ยมัน ทำไม่ค่อยได้หรอก ทำไม่ค่อยได้ เพราะว่าชีวิตมันโค้งกลับแล้วคนแก่ก็เหมือนกับคนเด็กเด็กน้อยๆแหละจิตใจ อ่อนแอแล้วก็เปราะบาง เป็นในลักษณะ เพราะฉะนั้นในเรา ไอ้คำว่าเราคือหมู่เพื่อน ที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักประพฤติปฏิบัติเนี่ย ยอมเถอะยอมเสียสละซะ เสียสละความสะดวกเสียสละความสบาย ทุ่มเทไป กับการฝึกการหัดของเรา ในลักษณะนั้น เราจะรอให้ผู้อื่นเขาช่วยเราทั้งหมดนั่นคงทำไม่ได้นะ จะรอให้ครูบาอาจารย์ มาดูแลเอาใจใส่เรา ไปตลอด ทุกเรื่องนะคงทำไม่ได้ เราจะออกมาอยู่กันตามลำพัง ออกมาอยู่กันตามลำพังตามอัธยาศัย หรือว่าเราจะรวมกันอยู่ในสำนักใหญ่ วัดใหญ่ เหมือนกันในลักษณะนั้น เราต้องคิดว่า มันไม่มีใครที่จะช่วยเราได้แล้วเราต้องช่วยเหลือของตัวของเราเอง มีอาจารย์ที่วัดหนองประพงเลยเข้ามาพัก อยู่ระยะหนึ่ง ระยะเดียว ก็ไปไม่ได้ ไม่ได้เพราะไม่ได้ติดติดไม่ติด ติดการประพฤติปฏิบัติการนั่งสมาธิการเดินจงกรมนี่ทำไม่ติด ไม่ติด แต่ว่าไปติดที่อย่างอื่นซะทุกวันนี้เป็นเหมือนเหมือนกัน เนี่ยที่หลวงตาอยู่เนี่ยมันมันมันไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมี มีเหมือนกันแต่ว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรลักษณะนั้น มันก็เลยว่าไม่เป็นตะอยู่ แต่หลวงตาว่ามันเป็นตะอยู่ที่สุดนะ มันเงียบสงัดแล้วก็เป็นอิสระ มันง่ายมันง่ายต่อการ ทำความเข้าใจให้ความรู้สึกนึกเห็นที่มัน เกิดออกจากจิตจากใจของเราเนี่ยนะมันทำความเข้าใจง่ายรู้ได้ง่าย รู้ได้ง่าย มันไม่มีสิ่งเกี่ยวข้อง ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับสิ่งใดไม่มีผู้ไม่มีคนไม่มีญาติไม่มีโยมเข้ามา ให้เราช่วยแก้ปัญหา ตลอดมีแต่แต่ปัญหาตัวเอง ถ้าอยู่ตามลำพังเหมือนอย่างหลวงตาอยู่เนี่ย ปัญหาที่จะมีคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับใจ คือตัวนึกตัวคิดเนี่ยตัวนี้คือตัวอันตรายมากสำหรับนักปฏิบัติ ถ้าอยู่ตามลำพัง ความคิด คือตัวอันตรายสำคัญ มันจะเป็นยังไง ไอ้ความคิดนั่นแหละจะเป็นตัวชี้วัดตัวแนะนำ จะอยู่ได้หรือไม่ได้ ไอ้ความคิดอีกเหมือนกันถ้าเชื่อความคิดตามความคิดเดี๋ยวความคิดมันจะพาไป มาอยู่ด้วยกันกันเองหลบหนีกันไปเฉยๆโดยไม่ใช่บอกไม่ได้กล่าวอะไรเลยว่าจะไปยังไงมายังไง อยู่ก็แอบหายไปเฉยๆลักษณะนั้น ทำลักษณะนั้นแล้วคือผู้ที่มันไม่ค่อยเคารพของพระวินัย เราพูดถึงการปฏิบัติพระวินัยเนี่ย ภิกษุเนี่ยถ้าออกจากอาวาสโดยที่ไม่ได้บอกลาใครเลย นะผิดพระวินัยมากแล้วก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับไปในอาวาสนั้นๆอีกเลยเข้าไปไม่ได้เลย คือหมดสิทธิ์ก็เรียกว่าหมดสิทธิ์ วัดหนองป่าพงเลยมักจะเป็นอย่างนั้น รุ่นหลังๆออกมารุ่นหลังๆออกมา ชอบจะหลบหลีกหลีกหนีออกไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวใครเลย ในลักษณะนั้น อันพระวินัยมันก็ย่อหย่อน ก็ไม่ได้เข้มงวดกวดขันอะไรกันยังไงเอาไปก็ไปยังมาก็มา ถ้าปล่อยกันอยู่ลักษณะนั้น ปล่อยกันอยู่ลักษณะนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ง่ายๆในการประพฤติปฏิบัติ หลวงตาอยู่วัดหนองป่าพงมาไปไหนไม่ได้ง่ายๆเลยนะ เพราะอะไร เพราะที่ท่าน ไม่กล้าเนี่ยไม่กล้าที่จะไปลาหลวงพ่อเหลี่ยมไม่อยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่ไอ้คำว่าอยากจะไปเนี่ยแม่มัน ไม่รู้จะพูดกับท่านยังไงว่าเราอยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่ ที่ท่านก็ไม่ให้ไปแล้วก็ไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยละเออไอ้ พระประชาธิปไตยเนี่ยนะมันเอาแต่ใจชอบเอาแต่สิ่งที่ชอบใจ อยากไปก็ไปอยากมาก็มา พอใจอยู่ก็จะอยู่ไม่พอใจอยู่ก็จะไปอะไรลักษณะนั้น ถ้านักปฏิบัติเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะนั้นเนี่ย มันคงจะแก่ตายไปเฉยๆเท่านั้นแหละไม่มีอะไร ไม่มีอะไร จะรักษาไว้ไม่ได้เลยไม่จะบาดแล้วก็จีวร เลอะเทอะหมดเลยแหละมันไม่ เป็นในลักษณะนั้น มันต้องบังคับตัวเอง มันต้องบังคับตัวเองไม่เจตนาบังคับตัวเอง ว่าเราจะไปอย่างไรไปที่ไหน ไปวิเวก ไปฝึกไปหัดเออและตั้งเป้าหมายอย่างนี้เราจะไปฝึกไปหัดไปประพฤติปฏิบัติ ดีๆแล้วเราจะอยู่สักกี่เดือนกี่อาทิตย์กี่อะไรพวกนี้เราก็ต้องกำหนดอย่างนั้น ครับ ถ้าไม่ถึง กำหนดไม่เวลาเราจะไม่ไปไหน หลวงตาเคยไปอยู่ป่าช้าอธิษฐานอยู่ป่าช้าสี่เดือน ก็ไม่นานเท่าไรสี่เดือน แต่โอ้โหแท้แย่เลยนะ ที่ตอนที่ว่ามันมันแย่ขึ้นมามันอยากจะหนีอย่างเดียว อยากจะหนีแต่ก็หนีไม่ได้เลย มันคาอะไรคาใจของเรานี่แหละ เราตั้งใจเขาไว้แล้ว เป็นยังไงก็เป็นกันโอ้ไม่ไหว ไอ้ความสงบเนี่ยอย่าไปหวังมันเลยมันไม่ค่อยสงบง่ายๆหรอกมันมีแต่เรื่องของความฟุ้งซ่านนะ ฟุ้งซ่าน แล้วก็เรื่องของความฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เริ่มต้นนะนะ ที่เริ่มต้นไปเถอะจนเอา ถึงพระอนาคามีท่านก็ยังฟุ้งซ่าน ยังฟุ้งซ่านมันไม่ใช่ อย่างนั้น ไอ้คำว่าฟุ้งซ่านเนี่ยนะเราก็มาเข้าใจไอ้คำว่าฟุ้งซ่านอย่างนี้ ก็ชี้แนะก็บอกเขาไว้แล้วให้ข้อคิดเขาไว้แล้ว มันฟุ้งซ่านก็คือมันคิดนั่นแหละ มันคิดหลายแล้วเราก็มาดูว่ามันคิดเรื่องอะไรกันมากมายเท่าไหร่ มันคิดเรื่องอะไร ไปยังไง อย่างนี้ เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็หยุดระงับจ้ะระงับโดยการหยุด ไม่ส่งเสริมไม่ต่อไม่เพิ่ม ไม่ตัดอะไรมัน กลับมาเกาะอยู่กับลมหายใจ ได้นะทำจนเป็นความเคยชิน เราจะมีความเพียร พอไหมความพยายามของเราจะพอไหมพยายามโยกไปโยกมาอยู่นี่ แล้วก็ควบคุมให้ให้ให้ตัวของเราเนี่ย อยู่ในข้อวัดหรือข้อกำหนดที่เราตั้งใจเขาไว้ของเราเขาไว้ ถึงกระนั้นเนี่ย หลวงตาก็ยังว่ามันทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดหรือว่าเป็นข้อเสียหายอะไร ในลักษณะนั้น เราก็ทำเหมือนว่าเล่นๆนี่แหละแต่ว่า จริงจัง จริงจังในความเล่น เราจะต้องข้ามพ้นอุปสรรค ในตัวของเราให้ได้ ข้ามพ้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับใจของเราคือความคิดของเราเนี่ยนะ มันจะเฉไฉทะเลถลายไปยังไงก็ช่างมัน ก็ช่างมันเถอะ เราต้องข้ามให้ได้ ข้ามพ้นความคิดความเห็นข้ามพ้นความรู้สึกของเราให้ได้ ในลักษณะนั้น เพราะมัน ปัญหาทั้งนั้นแหละ ถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นกับใจ กับใจของเรามีแต่เรื่องของปัญหาทั้งนั้น ที่เราจะข้ามพ้นปัญหาของเราได้ในในลักษณะไหน ทำไง ทำลายก็ไม่ได้จะลบทิ้งก็ไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับใจ เพราะใจเป็นเครื่องบันทึก อัตโนมัติที่สุดเนี่ย อัตโนมัติที่สุด การเกิดกิริยาการเกิดของขันธ์ขันธ์ห้า มันจะมีการเกิดพร้อมๆกัน แล้วก็ดับลงไปพร้อมๆกันนั่นแหละ อันนี้ในสติของเรานี่แหละสติและปัญญาของเราจะต้องอบรมสติและปัญญาของเราให้มัน รวดเร็วขึ้นมาเป็นอัตโนมัติขึ้นมาเรื่อยๆคือรู้ได้เร็วๆ ระลึกรู้ได้เร็วๆ หรือให้มันมีความรู้สึก เร็วๆอะไรอย่างนี้ มันจึงจะพอจะรู้เนื้อรู้ตัวว่ามันคิดเรื่องอะไรอะไรยังไง มันอดเพลินไปไม่ได้นะอดเพลินกับเรื่องราวของความคิดไม่ได้ อดเพลินไม่ได้ คืออดเชื่อไม่ได้นะคิดเรื่องอะไรก็ตามเชื่อไปหมดคิดอะไรก็เชื่อไปหมด เป็นไปในลักษณะนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเราไปปล่อย ปล่อยให้มันอยู่ความคิดนานๆปล่อยให้ตามความคิดไปนานๆเนี่ย นี่มันก็เพลินไปเรื่อยเพลินไปเรื่อยมันก็จะอดฟุ้งซ่านไม่ได้ละ คือมันจะอดยินดียินร้ายไม่ได้ ไอ้คำว่าฟุ้งซ่านนะไม่ใช่ว่าคิดแต่เรื่องไม่ดีนะ คิดเรื่องดีๆเนี่ยนะดีๆมันก็เหตุให้ เหตุให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าฟุ้งซ่านนะนะ เพราะอะไรอุปาทานน่ะนะ อุปาทาน คือเอาเป็นจริงเป็นจังเกินไป เอาจริงเอาจังกับความคิด เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นจากความคิดเนี่ยเรามันจริงจังเกินไป มันจะต้องตั้งอยู่ในลักษณะอย่าไปถือสาหาความกับความคิดมาก ดูความคิดเหมือนกับดูใครสักคนหนึ่งนะ เราถอยออกมาจ้ะมันก็ถอยออกมาห่างๆแล้วก็จะเห็นความคิดชัดครับ แต่ถ้าถ้าเราอยู่ในความคิดมันก็ไม่รู้จักไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าตัวตัวเองกำลังเป็นอะไรกำลังคิดอะไรอะไรยังไง ในลักษณะนี้เนี่ยนะ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันชุลมุนวุ่นวายมีเหตุการณ์ ถ้าเราอยู่ห่างๆเขาเนี่ยเราจะมองมองเข้าไปในงานนะ เราพอจะแยกจำแนกแยกแยะได้บ้างว่าอะไรเป็นอะไรถ้าเราอยู่ห่างๆแต่เรา เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในงานนั้น แต่ร่วมงานกับเขาอยู่ในงานนั้นเราจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นลักษณะไหนนะ ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าเป็นลักษณะไหน กิริยาอาการยังไง มันก็เพลินไปกับเขาอยู่ในลักษณะนั้น แต่ถ้าเราถอยออกมาห่างๆจ้ะ เหมือนกับเราอยู่ที่สูงๆอยู่ที่สูงๆแล้วเรามองลงมา เห็นตัวนึกตัวคิด เห็นความรู้สึกของเรานะ อยู่ในลักษณะไหน ก็รู้ว่าเป็นลักษณะนั้นเท่านั้นแหละ อย่าไปบิดเบือนความจริง อย่าไปบิดเบือนความจริง เพราะทุกสิ่งทุกทุกทุกสิ่งที่เรารู้ทุกสิ่งที่เราเห็นนี่เขาเป็นธรรมอยู่แล้ว เขาเป็นธรรมคือเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นเอง ที่เรียกว่าเป็นตถตานะนะที่เขาก็จะเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นเอง ถ้าผู้รู้รู้แล้วไม่ตามนี่ ตรงนี้ตรงนี้คือจุดสำคัญเลย รู้แล้วก็ไม่ตาม จุดตรงนี้แหละมันจะเป็นเครื่องวัด การแพ้การชนะของ นักปฏิบัตินะ การแพ้การชนะ ถ้าตามก็คือแพ้แล้วล่ะถ้าไม่ตามก็ชนะ มันจะฝืนได้ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ผู้ปฏิบัติแต่ละรายละลายไป ตัวเองจะมีเทคนิคจะมี อุบายมีวิธีในการกำหนดรู้กำหนดพิจารณาอย่างไง จนจิตมันจึงแยกออกจากอารมณ์ได้ แยกอารมณ์ออกจากจิตแยกจิตออกจากอารมณ์ได้ มันขึ้นอยู่กับอุบายของผู้ภาวนาแต่ละรายละลายไป ว่าจะมีเทคนิคจะมีอุบายยังไง เพราะปัญญาที่แท้จริงนั้น มันจะเกิดขึ้นกับตัวของเราเองดังนั้น ดังนั้นส่วนวิธีการต่างๆนั้นมันอาจจะได้มาจากครูบาอาจารย์ ได้มาจากครูบาอาจารย์ยืมมาจากพระพุทธเจ้า ในส่วนวิธีที่จะต้องทำเองนั้น เรียกว่าเทคนิคมันจะเกิดขึ้น กับผู้ปฏิบัติเฉพาะหน้าเลย เฉพาะหน้าในขณะที่เรากำลังประสบ ประสบกับความรู้สึกอยู่นะ มันเป็นแค่ความรู้สึกเท่านั้น นะที่เรานั่งสมาธิอยู่นะ กิริยาอาการที่ออกมาให้รู้นะมันเป็นอาการของจิตทั้งนั้นเลย กิริยาอาการของจิตความรู้สึกทั้งหมดเป็นกิริยาอาการของจิต แต่ท่านจำแนกแยกแยะตั้งชื่อไปต่างๆนานาต่างกันไปมากมายหลายดวง ในลักษณะนั้นเป็นชื่อ แต่สรุปแล้วมันเป็นกิริยาอาการที่ออกไปจากจิตออกไปจากผู้รู้นี่ นั่นเองออกมาในรูปของความรู้สึก มันจะเป็นความรู้สึกอย่างไรก็ช่างมัน ช่างมันมันจะตั้งอยู่อย่างนั้นไม่ได้ เรามองให้ถูกจุดจับให้ถูกที่มัน ถูกจุดถูกที่ก็คือว่ามันตั้งอยู่มันไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่เรียกว่าเข้ากลับคืนสู่สภาพปกติ ปกติ ความเป็นปกติได้ ถ้าเรารู้ได้รู้ได้แล้วก็ปล่อยความรู้สึกให้มันอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องคิดว่าจะให้มันหายไปหรอก ความจริงแล้วมันก็จะไม่ตั้งอยู่อย่างนั้นหรอกเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นใหม่ จะมีความรู้สึกอันใหม่เกิดขึ้นมาอีกแล้วเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปอยู่อย่างนั้น มันเป็นความรู้สึก ความรู้สึกทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้มันแฝงอยู่ในเวทนาขันธ์มันเป็นกิริยาการของขันธ์ขันธ์หนึ่ง ถ้านักปฏิบัติเนี่ยฝึกมาเนี่ย ปฏิบัติมาในการลักษณะหนึ่งฝึกแยกธาตุแยกขันธ์ ก็พอจะรู้ว่ากิริยาการที่เกิดขึ้นมาให้เห็นเฉพาะหน้านี่มันเป็นความรู้สึกหรือเป็นกิริยาการของขันธ์ไหน ในลักษณะนั้น จะรู้และเข้าใจด้วยตัวของตัวเอง เมื่อรู้และเข้าใจในตัวของตัวเองนี่เราจะอยู่ตรงไหนก็ได้ เพราะถ้าเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น ภายในใจแล้วนะก็เรียกว่าตัวนึกตัวคิดเนี่ยอยู่ตรงไหนก็พออยู่ได้อยู่ได้ ตัวนึกตัวคิดนี่สำคัญมากเพราะว่าเราเวลาเราจะทำงานหน้าที่การงานเราก็ต้องใช้ความคิด เหมือนกัน ให้สังเกตให้ดีว่าเราเราใช้ความคิดเนี่ย เป็นลักษณะไหนขณะที่เราใช้ความคิดทำหน้าที่การงานเป็นลักษณะไหน และไอ้ลักษณะที่มันคิดของมันเองตามธรรมชาติของมันมันเป็นลักษณะไหน มันจะต่างกัน มันเป็นสังขารเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันเออเออนี่นะ เป็นสังขารเหมือนกันแต่ก็มันไม่เหมือนกัน ที่ตรงเราเวลาเราใช้ความคิดเนี่ย เราใช้ไปตามหลักการ หลักทฤษฎีที่เราเคยศึกษาอบรมมานะฝึกหัดมา แต่ถ้ามันคิดไปเองของมันเนี่ยนะ มันก็แอบขโมยเอาหลักการที่เราศึกษามาเนี่ยไปคิด ต่อแต่งเติมไปไปตามอำนาจของความอยากตามอำนาจของตัณหาทั้งหมดเลย แต่มันคิดเองมันนะไปตามธรรมชาติของมัน นี่ก็เรื่องราวโน่นนี่นะ ตลอด ที่ได้ประสบมาเนี่ยนะที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นมาด้วยแล้วก็ เอามาคิดต่อแต่งเติมประกอบกันเข้าไป จนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทุกข์เป็นสุขขึ้นมาสดๆร้อนๆที่เราเห็นอยู่เห็นต่อหน้าเราอยู่นี้ นักปฏิบัติเนี่ยจะต้องเห็น ต้องเห็นประสบการณ์ของนักปฏิบัติเนี่ย และต้องเห็นในสิ่งที่หลวงตาพูดเนี่ยนะ พูดให้ฟังอยู่เนี่ย เห็นอย่างชัดเห็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรกับสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็น ก็ฟังความการชี้แนะของหลวงตาเลยนะ ชี้แนะให้ว่าเราจะปฏิบัติยังไง เพราะสิ่งที่รู้ที่เห็นก็เป็นธรรมทั้งนั้น แล้วเราก็จะปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเราจะปฏิบัติแบบไหน อะไรยังไง ที่เราก็จะต้องทำด้วยความเป็นธรรมรู้เขาก็รู้ด้วยความเป็นธรรม สิ่งที่รู้ที่เห็นก็เป็นธรรมทั้งนั้นแต่ผู้รู้ผู้เห็นเนี่ยนะคือไอ้ไอ้เราเนี่ยที่เรียกว่าเราเรา มันยังไม่เป็นธรรม มันยังไม่เป็นธรรมยังให้ความเป็นธรรม กับสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นไม่ได้ ถ้าจะบกพร่องนะ บกพร่อง จะบกพร่องตรงนี้บกพร่องที่ตัวของเราเองนี่แหละ ตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญ การที่พูดให้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เป็นเรื่องสำคัญน่าดู เราจะรู้สึกว่ามันละเอียดมาก ที่หลวงตาพูดให้ฟังเป็นเรื่องละเอียดมาก เพราะถ้าทำภายในเนี่ย เอาทำภายในออกมาพูดออกมาอธิบายออกมาชี้แจงเนี่ย ลูกศิษย์จะรู้สึกว่าละเอียดมาก ละเอียดมากแต่รู้ได้รู้ได้เท่านั้นเถอะ จะรู้ได้หรือไม่ได้เราอย่าลืมลมหายใจของเรา เท่านั้นอย่าลืมลมหายใจของเรา และตัวแรงสนับสนุนแรงบันดาลใจของเรา สนับสนุนของเรานะก็คือเรื่องของพ่อแม่ของเรานี่แหละ พ่อแม่ครูอาจารย์ นะ ที่จะเป็นฐานช่วยเหลือของเราไปได้ ช่วยเหลือทางจิตทางใจให้เราได้ฝึกได้หัด ให้รู้อาจและเห็นธรรมได้ พ่อแม่ของเราช่วยได้ช่วยได้เชื่อเถอะ เพราะอะไรก็ชีวิตของเราอยู่มายาวนานจนขนาดนี้ มีการศึกษาเล่าเรียนจนได้ปริญญาปริญญาได้ทำงานทำการทุกวันนี้เพราะพ่อใคร เพราะเพราะเรามีพ่อมีแม่เนี่ยนะเป็นแรงบันดาลใจสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เรื่องนี้ มันจะเป็นไปได้ทุกเรื่องแหละถ้าเราไม่ลืมพ่อไม่ลืมแม่เพราะมันมีแรงบันดาลใจให้เรามีกำลังใจ อย่างในลักษณะนี้ ขอให้เข้าใจ